ชาวเวียดนามที่ไม่เคยมาประเทศไทยมักมองผ่านสื่อในประเทศว่าในไทยมีเพียงกรุงเทพมหานครเท่านั้นที่ใหญ่โต ส่วนเมืองเล็กๆอื่นๆก็ไม่ต่างอะไรกับเมืองในเวียดนาม มีเพียงกรุงเทพมหานครเท่านั้นที่สำคัญต่อเศรษฐกิจทั้งหมด ส่วนเมืองรองอื่นๆก็มีขนาดเท่ารูจมูก สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุขตามอัตภาพกันนะครับ อี พี นี้จะเป็นเรื่องราวดราม่าความคิดเห็นของชาวเวียดนาม หลังช่อง YouTube จากเวียดนามได้ออกมาเผย สิบ เมืองที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทย ซึ่งเมืองที่ช่องเวียดนามได้ยกออกมาเปรียบเทียบอาจจะไม่คุ้นหูกับที่เราชาวไทยเข้าใจกัน แอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสื่อเหงียนนั้นเอาอะไรมาวัด เดี๋ยวก็ยกจังหวัด เดี๋ยวก็ยกเทศบาล ตำบลรวมถึงกรุงเทพมหานคร แถมแยกเอาเขตปริมณฑลมาเปรียบเทียบอีก ไล่เลียงไปจากอันดับที่ สิบ ไปถึงอันดับที่หนึ่งที่สื่อเวียดนามนั้นได้ยกมาเปรียบเทียบได้แก่ อันดับที่ สิบ ขอนแก่น อันดับที่ เก้า เชียงใหม่ อันดับที่ แปด นครราชสีมา อันดับที่ เจ็ด อุดรธานี อันดับที่ หก ตำบลมะขามเตี้ย อันดับที่ ห้า เจ้าพระยาสุรศักดิ์ อันดับที่ สี่ หาดใหญ่ อันดับที่ สาม ปากเกร็ด อันดับที่ สอง นนทบุรี และอันดับที่ หนึ่ง กรุงเทพมหานคร และภาพบางภาพหรือวิดีโอซึ่งก็เก่ามากๆที่นำมาเปรียบเทียบ ก็นั่นแหละครับ ไม่แปลกเลยที่ชาวเวียดนามจะมองว่าพื้นที่ของไทยทำไมเล็กเท่ารูจมูก หรือไม่แปลกเลยที่พวกเขาคิดว่าจะแซงไทยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า หรือชาวเวียดนามบางคนคิดว่าแซงไทยแล้วด้วยซ้ำ ต้นตอก็มาจากสื่อเวียดนามที่นำเอามาเสนอนี่เองครับหากว่าท่านผู้ชมอยากรับชมเพิ่มเติมเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนาม ที่มีต่อ สิบ เมืองที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทย ไปเริ่มที่ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านแรกได้เข้ามากล่าวถึงประเทศไทยว่า เป็นเรื่องจริงที่ยกเว้นกรุงเทพมหานครเป็นเมืองใหญ่ ที่เหลืออยู่ในประเทศไทยจะเทียบกับเมืองชั้นสองและสามของเวียดนามเท่านั้นจากลักษณะประชากรและพื้นที่ตามเกณฑ์ที่โฆษณากล่าวถึง ใช่แล้วกรุงเทพมหานครดีกว่าโฮจิมินห์ซิตี้และฮานอยมาก ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่มีเสน่ห์แบบทันสมัย แต่เวียดนามที่มีเมืองระดับหนึ่งหลายเมืองแซงหน้าเมืองระดับหนึ่งถึงสิบในอันดับแรกของไทยยกเว้นกรุงเทพมหานคร คอมเมนต์ต่อมาชาวเวียดนามได้เข้ามากล่าวว่า เมืองที่ใหญ่ที่สุดรองจากกรุงเทพมหานครในประเทศไทย มีขนาดที่ด้อยกว่าเมืองอันดับสองของเวียดนามเช่น บินเดือง วุงเต่า กวางหนิง ดานัง หรือยาจาง คอมเมนต์ต่อมาชาวเวียดนามได้เข้ามากล่าวอีกว่า นอกจากกรุงเทพมหานครแล้ว เมืองต่างๆของไทยยังแตกต่างจากเวียดนาม ทั้งในด้านขนาดประชากรและพื้นที่ขนาดเท่ารูจมูก ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้เข้ามากล่าวว่า เมืองไทยประชากรน้อยกว่า แต่พื้นที่มีมากกว่า และยังมีที่ราบมากกว่าเวียดนาม ต่างจังหวัดไม่จำเป็นต้องสร้างตึกสูงมากๆ แต่โครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ทัศนคติและระเบียบวินัยล้ำหน้ากว่าเวียดนามไปหลายสิบปี คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่าประเทศไทยสมควรเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย พวกเขามีเมืองขนาดที่ใหญ่ที่มีประชากรขนาดใหญ่ และเจริญรุ่งเรืองยินดีด้วยประเทศไทย ส่วนคอมเมนต์ต่อมาจะเป็นลูกครึ่งไทยเวียดนามเขาได้กล่าวว่า เนื่องจากฉันมีเชื้อสายไทยเวียดนาม และได้เดินทางระหว่างทั้งสองประเทศ จังหวัดและเมืองของประเทศไทยจึงมีพื้นที่ไม่ใหญ่มากนัก เพราะมีหลายภูมิภาคและผู้คนอาศัยอยู่กระจัดกระจาย สำหรับเวียดนามจังหวัดถือเป็นเมืองใหญ่ เพราะมีผู้คนอาศัยอยู่ในเมืองเป็นจำนวนมาก แต่โครงสร้างพื้นฐานของไทยแม้จะเป็นจังหวัดเล็กๆ ก็ยังดีกว่าจังหวัดอื่นๆในเวียดนาม ทั้งทางหลวงสาธารณสุขและห้างสรรพสินค้ามีอยู่ทุกที่ทุกจังหวัด และคนส่วนใหญ่ที่เปิดร้านขายของชำไม่ต้องเสียภาษี คนเหล่านี้มีรายได้ต่อเดือนสูงกว่าพนักงานบริษัทมาก ตัวอย่างเช่นผู้ขายของบนรถเข็น มักพบเห็นได้ทั่วกรุงเทพมหานคร รายได้ของพวกเขาไม่รวมอยู่ในการคำนวณ จี ดี พี ส่วนคอมเมนต์ต่อมาชาวเวียดนามได้กล่าวว่าพวกคีย์บอร์ดของเรามักจะหยิ่งและวิพากษ์วิจารณ์พวกเขาอยู่เสมอ ฉันพูดตามตรงว่าเวียดนามยังห่างไกลจากพวกเขามาก โดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานและจิตสำนึกของมนุษย์ คอมเมนต์ต่อมาครับ ตอนแรกฉันคิดว่าคนเวียดนามฉลาด ขยันขันแข็งและอดทน เพราะสามารถต้านทานสงครามและการลุกรานจากต่างประเทศได้ แต่หลังจากอ่านคอมเมนต์ของเวียดนามมากมาย ทำให้ฉันรู้ว่าที่ฉันคิดอย่างไรในตอนแรกมันไม่จริงเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยมีประชากรน้อยกว่าเวียดนามถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีพื้นที่ขนาดใหญ่กว่าเวียดนามเกือบสองเท่า พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยเป็นที่ราบ เวียดนามส่วนใหญ่เป็นภูเขา แสดงว่าประเทศไทยมีพื้นที่ราบมากกว่าเวียดนามหลายเท่า คนไทยในต่างจังหวัดมีพื้นที่มากไม่ต้องเข้าร่วมในชุมชนเมือง แม้ว่าจะอยู่ในชนบทของประเทศไทย แต่โครงสร้างพื้นฐานอยู่ในระดับที่ดีเยี่ยม มีถนนที่ดี มีไฟฟ้าใช้อย่างเพียงพอและทั่วถึง สัญญาณอินเทอร์เน็ต ห้าจี ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่าการพัฒนาไม่ควรพิจารณาเฉพาะอาคารสูงและโครงสร้างพื้นฐานเท่านั้น แต่มาดูสิ่งอำนวยความสะดวกทางอุตสาหกรรม ระดับแรงงาน และการประยุกต์ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันดีกว่า เพียงแค่ดูผลิตภัณฑ์ที่พวกเขาทำ เวียดนามยังมีเวลาอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ก่อนที่ประเทศนี้จะดีเท่าพวกเขาในวงเล็บไทย คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่าชาวเวียดนามบางคนบอกฉันยังไม่เคยมาเมืองไทยเลยรู้เห็นได้แค่นี้ แต่พอชาวเวียดนามลองมาเมืองไทย แล้วคุณจะพบว่าตัวเองแย่กว่าคนอื่นมาก จงพยายามพัฒนาอย่าเปรียบเทียบแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่าเฉพาะคนเวียดนามที่เคยมาเยือนประเทศไทยเท่านั้นที่รู้ความจริงว่าเป็นอย่างไร มีแต่คนที่ไม่เคยมาเมืองไทยเท่านั้นแหละที่ไม่เข้าใจ แต่สื่อเวียดนามเชื่อว่าเวียดนามมีความเจริญรุ่งเรืองมากกว่า ขอโทษทีนะฉันไม่ใช่คนพาล แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนไทยแตกต่างจากเวียดนามอย่างชัดเจนคือ ความรู้สึกห่วงใยของสาธารณชน มารยาทพื้นฐานและการยอมรับความจริง คนไทยรู้ว่าอะไรแย่กว่าสำหรับเรา และเราก็แค่ยอมรับมัน นั่นไม่ใช่ความมั่นใจที่ผิดพลาด แต่เพื่อเรียนรู้วิธีทำให้ทัศนคติเหล่านี้สมบูรณ์แบบและปรับปรุงมโนธรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่เทคโนโลยีช่วยไม่ได้ แต่ต้องใช้เวลาในการปลูกฝังผ่านองค์กรศาสนา ครอบครัว และระดับชาติมาเป็นเวลานาน ผลลัพธ์ที่ชัดเจนคือกรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลก ไม่เพียงเพราะความสะดวกสบายเท่านั้น แต่ยังรักประเทศไทยด้วยอุปนิสัย เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม และไม่เอาเปรียบผู้บริโภค ราคาสมเหตุสมผล และมิตรภาพที่จริงใจ ทำให้นักท่องเที่ยวกลับมาเยี่ยมชมครั้งแล้วครั้งเล่า คอมเมนต์ต่อมาจะเป็นชาวไทยได้เข้ามากล่าวว่า คุณต้องลองมาที่ประเทศของฉันและเห็นด้วยตาของคุณเอง คุณจึงสามารถเปรียบเทียบได้อย่างแม่นยำ และฉันเป็นคนไทยและไม่เคยไปเวียดนามบ่อยๆ แต่ละประเทศมีลักษณะเฉพาะตัวของตน บางสิ่งก็มีสิ่งที่ไทยดีกว่า และบางอย่างก็มีสิ่งที่เวียดนามดีกว่า เมืองที่แสดงในวิดีโอเป็นเพียงเขตบริหารของแต่ละจังหวัดเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาได้เข้ามากล่าวว่าเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของประเทศไทยมีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งเป็นเขตเมืองขนาดใหญ่ แต่ขนาดเมืองบนแผ่นดินใหญ่มีขนาดค่อนข้างเล็กแตกต่างกันกับขนาดของพื้นที่ในระดับภูมิภาคอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่าการพัฒนาเมืองทั้งหมดเช่นเวียดนามนั้นฉลาดที่สุด พลเมืองทุกคนสามารถได้รับประโยชน์ คอมเมนต์ต่อมาครับ ในประเทศไทยมีเพียงกรุงเทพเท่านั้นที่ใหญ่โต ยังมีเมืองเล็กๆอื่นๆเหมือนเมืองในเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาชาวเวียดนามได้กล่าวว่า การวางแผนของไทยดีกว่าเรา รูปลักษณ์โดยรวมสวยกว่า สถาปัตยกรรมของพวกเขาได้รับอิทธิพลจากศาสนาฮินดูที่แข็งแกร่ง แต่เมืองรองส่วนใหญ่มีขนาดเล็ก มีเพียงกรุงเทพมหานครเท่านั้นที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจทั้งหมด เช่นเดียวกันกับชาวเวียดนามท่านถัดมาได้กล่าวว่า นอกจากกรุงเทพมหานครแล้ว เมืองอื่นๆยังแพ้เมืองในเวียดนามอีกด้วย แม้ว่ารายได้เฉลี่ยต่อหัวจะสูงกว่าก็ตาม คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยไม่เคยเปลี่ยนไปเปรียบเทียบกับเวียดนาม มีเพียงเวียดนามเท่านั้นที่ชอบเปรียบเทียบทุกอย่างกับไทย คุณชอบประเทศไทยมากไหม หรือคุณใช้ประเทศไทยเป็นตัวอย่าง ความคิดเห็นต่อมาครับ ไม่ว่าเวียดนามจะพยายามตามไทยให้ทันแค่ไหน ก็ไม่สามารถตามทันได้ โครงสร้างพื้นฐานของประเทศอย่างเดียวก็จะใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ ปีจึงจะทันประเทศไทย แต่เมื่อเปรียบเทียบกรุงเทพมหานครแล้ว การสร้างทางเดินลอยฟ้า สาม ชั้น รถราง และรถไฟใต้ดินทั่วเมืองอย่างกรุงเทพมหานคร ต้องใช้เวลาอย่างน้อย สองร้อย ปี แต่ถึงแม้เราจะเพิ่มความเร็วในความเจริญทางวัตถุให้ทันประเทศไทย แต่คนเวียดนามก็ยังไม่สามารถเจริญก้าวหน้าทางจิตวิญญาณให้ทันไทยได้ เพราะคนเวียดนามยังมีจิตใจต่ำทราม โง่เขลา หลอกลวง ไม่สุภาพ และยังบีบแตรรถดังจนมันทำให้ผู้คนตกใจต้องไปทำจิตบำบัด นิสัยพื้นฐานของคนเวียดนามไม่ดีเลย ไม่มีนักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวเป็นครั้งที่สอง เหมือนมาเมืองไทยเที่ยวนับร้อยครั้งก็ไม่เบื่อ อาหารเวียดนามไม่สามารถแข่งกับอาหารไทยได้ ปัจจุบันเวียดนามไม่มีทางตามไทยทัน สำหรับฉัน เวียดนามมีอันดับทัดเทียมกับลาวพม่าและกัมพูชา ความคิดเห็นต่อมาครับ อย่าไปนั่งเปรียบเทียบเลย จริงอยู่ที่กรุงเทพเท่านั้นที่เป็นแกนกลาง พื้นที่รอบๆอื่นๆไม่ดี แต่ที่บอกว่าคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่นั้นไม่ดีเท่าเวียดนาม ก็ควรพิจารณาใหม่ การจะรวยหรือจนไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับระดับความพึงพอใจและความมั่นคงทางสังคมที่รัฐบาลมอบให้ประชาชนด้วย ดังนั้นถ้าอยากจะรู้ว่าดีกว่าหรือไม่ก็ควรจะแบกเป้ไปเองเพื่อหาคำตอบ หากคุณต้องการรู้ว่าคุณรวยหรือจนเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่น ให้ไปที่ประเทศรอบๆทั้งหมดแล้วตัดสินใจด้วยตัวเอง ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้เข้ามากล่าวว่าคนเวียดนามส่วนใหญ่ยังไม่เคยมาเมืองไทย คนที่เคยมาประเทศไทยจะเที่ยวซ้ำแล้วซ้ำอีก โลกนี้มันกว้างใหญ่ยังมีอะไรอื่นอีก ที่คนเวียดนามส่วนใหญ่ยังไม่เคยออกมาพบเห็น ผมเข้าใจนะ มุมมองที่มองจากสื่อของเวียดนามที่เผยแพร่ให้ชม มันยังไม่กว้างพอที่จะทำให้คนเวียดนามส่วนใหญ่เห็นความจริงได้ Welcome to Thailand มาเห็นเอง มาเห็นความจริง แล้วความคิดของคุณจะเปลี่ยนไป คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่าประเทศไทยมีเพียงกรุงเทพเท่านั้นที่ดูหวือหวา ส่วนเมืองอื่นๆยังตามหลังเวียดนามอยู่มาก คอมเมนต์ต่อมาครับ ถ้าอยากรู้จักประเทศไทยต้องมาดูด้วยตาของตัวเอง ในวิดีโอนี้ไม่ได้นำเสนอความจริงทำให้ประเทศไทยดูด้อยพัฒนา แต่ความจริงต่างจังหวัดของไทยเจริญกว่ามากในวิดีโอนี้ คนฉลาดจะไม่ตัดสินความจริงจนกว่าจะได้พิสูจน์ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาจะเป็นคอมเมนต์สุดท้าย เขาได้เข้ามากล่าวว่า ทุกจังหวัดของประเทศไทยมีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ทุกจังหวัด แค่นี้เวียดนามก็ดูตกต่ำครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับดราม่าความคิดเห็นชาวเวียดนามที่มีต่อ สิบ เมืองที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทย เพื่อนๆนะครับฟังแล้วรู้สึกเช่นไรอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าหากท่านผู้ชมฟังแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับสำหรับตอนนี้เองแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ